เอาละครับทุกคนกลับมาอีกแล้วกับช่อง AKK ช่องสองนะครับ ถ้าเสียงดังไปหรือมีเสียงหายใจของผมก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับผม ก็วันนี้ครับอย่างที่คุณเห็นเลย มิกยี่ห้าหรือว่าใครที่เข้ามาในคลิปก็จะคงจะสงสัยว่ามิกยี่ห้าเหรอ ได้แล้วเหรอ ได้ไวจัง นี่ผมผมรู้สึกว่าผมยังช้ากว่าคนอื่นนะ ที่ผมได้ได้ช้ากว่าคนอื่นอะเพราะผมภารกิจแรกผมก็ไม่ทัน ดีนะที่ภารกิจเหลือๆที่อย่างอื่นนะผมทันนะ ตั้งเลยแค่นี้ก็ขอประทานอภัยด้วยเนาะ ซึ่งสิ่งที่เราจะเอาอุปกรณ์ไปนะ มันให้มาแค่นี้ เอ่อ อาร์ หกสิบ เอ็ม missile สี่ลูกนะ เป็น missile ขนาดใกล้ ไอ้วิ่งระยะใกล้ แล้วก็ missile ขนาดไกล ไอ้แบบระยะพิสัยไกลอะนะ ประมาณนี้ สองลูก ก็เราจะได้รุ่นที่ดีก็ดีก็ต้องวิจัยต่อยาวๆ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็ฟาร์มอย่างนี้ไปก่อน ถ้าเล่นไม่เข้าตาเล่นไม่เข้าหูขอประทานโทษนะครับ จริงๆนะผมเพิ่งเคยเคยเพิ่งเล่นแบบเครื่องเรซูครั้งนี้ครั้งแรกเลย ซึ่งผมสวีเดน ผมสัญญากับทุกคนว่าผมจะรีวิวเครื่องทุกลำแน่นอน แต่ผมมีลำนี้แล้ว แต่ผมยังไม่ได้ยังไม่ได้เอาเข้าคลังนะ ผมไม่มีตังเอาเข้า เพราะว่าตอนแรกผมจะเอา เอ เจ ก่อนเนี่ย เอา เอ เจ เข้าสรุปได้ไม่งอน ก็เลยเอาแม่งมาก่อน แล้วก็ เอ เจ เก็บไว้ก่อน เอ เจ มาเป็นโครงการแบบน้อยอะ โครงการ <laughs> มันไม่ใช่โครงการหลัก โครงการหลักของคือนี้เนาะ ถ้าจะไม่ผิดมันให้เบคอัพมายี่สิบใบ ใช่ เห็นไหมบอกว่า save ทองไม่ได้ประมาณ สองพันสี่ร้อย ทอง ผมก็งงนะ อะไรของอะไรของเกมวะ save ทองเลยเหรอ ตั้ง สี่พัน นะ แต่ถ้ามันเถอะครับ ไปดูกัน ไปดู gameplay กันเลยดีกว่ามาถึงด่านซีเนียฮะ หรือไซเนียแล้วแต่คนจะเรียกเนาะ ก็เป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ ไม่แย่ เดี๋ยวรอนิดนึง มาแล้ว เราเกิดข้างบนเลยก็ได้นี่ภายในห้องเครื่อง ชุดเขียว What the fuck ถามว่ามันวิ่งได้สามมัดจริงไหมจริงนะ อันนี้วิ่งได้สามมัดจริงๆ ผมว่าผมเปิดอย่างนี้ดีกว่า ผมไม่ได้ในภาพสดแล้วผมเน้น gameplay อย่างนี้ ผมอยากเห็นรายละเอียดเครื่องทั้งลำ ดูดิ นี่ผมเปิดไว้นะ เพราะผมจะเลือก missile ได้ เก็บไว้ก่อน แม่งก็ไม่เตือนด้วยนะแค่ห้ากิโลอ่ะ ดูดิ เรดาร์แม่ง โอ้ทุกคนดูเรดาร์ไปดิ ไม่ขนาดเพื่อนอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะ เรดาร์ไม่เตือน ผมต้องหันมาอย่างนี้ไหมถึงจะเตือน ว่ามันไม่ขึ้นนั่นน่ะเดี๋ยว ใครล็อกกูวะ เราใช้น้ำมันขนาดนี้บินขึ้นไปที่หนึ่งหมื่น แล้วถ้าถามว่าทำไมต้องบินสูงด้วย ถ้าผมมีระเบิด นาปาล์มไม่ว่าระเบิดอะไรก็ตามผมบินต่ำนะครับ <laughs> อันนี้ผมต้องบินสูงเพราะผมเป็นเครื่องยิงจรวดเนี่ย เอเครื่องบินยิงจรวด เพื่อนเรามีโอ้ เรทสิบเอ็ดใช่ครับ เราก็เรทสิบเอ็ดเหมือนกัน นี่ เพื่อนเราเป็นทอร์นาโด ทอร์นาโดเติมเลย นะฮะ ว้าว ดูนั่นสิเส้นสีขาวกำลังบินลงมานู่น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  คีรีฟ คลิปเหรอเคลียร์ คีฟ ไม่รู้มันออกว่าอะไร เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเลือก เลือกของผิด งั้นใช้เป็นอันนี้ นี่ แล้วพีล็อกแม่งก็ล็อกยากยาก น่าจะตายก่อน เราไม่ได้ล็อกมัน ว่าแล้ว <laughs> มีอีกลำ เดี๋ยวเราบินบินขึ้นมาบินขึ้นมา แล้วถามว่าเราต้องกลัวไหมว่าเราจะมีไม่มี flare chaff ไม่ต้องกลัวฮะ มี flare chaff อยู่ตรงปีก ซึ่งมันมีแต่ flare <laughs> มันไม่มี chaff ก็ทิ้งเราทิ้งน้ำมันเลยก็ได้นะ ไม่ค่อยมีประโยชน์แล้ว เดี๋ยวเราบินสู่กันแล้ว ทำไมมันต้องเจอประเทศแบบไอ้นี่ด้วยวะ ซ้ำอะ ตีกันในประเทศ แอม เจ็ด เอส โอ้ ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดสำหรับผมเหมือนกันนะ <laughs> เอออยากจะบ้า ผมอยากจะบ้า ชิบหายอะ <laughs> ยังเล่นไม่ถึงเดือนจะตายเลย ขอดู แบนเจ อันนี้ดีไหมน่ะ โอ้ หกสิบสามกับสิบห้า ก็เครียด เป็นเรดาร์ที่ มองยากที่สุดละ Battle of Vietnam บินสูงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะ เอาน้ำมันไป สามสิบห้า เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้านาที มันได้บินแล้วนะ ถึงแม้เราจะมีน้ำมันสำรองก็เถอะ น้ำมันเสริมอะ เดี๋ยวเราไปใช้ในช่วงไต่ระดับนี้ ใครว่าลำอื่นเร็วกว่า จริงครับ แม่งเร็วกว่าจริงๆ เราเพิ่งอัพมันไง แบบถึงแม้ว่าจะมันเขียนว่าเราสองบัคก็ตามนะสองพันเก้าอ่ะแล้วปีกแม่งรับได้แค่พันสามเอง งงนะ ใครไม่งงแต่ผมงง จริงๆเข้ามาไปได้ไกลกว่านี้แต่มันรับได้แค่นี้เองผมก็ไม่เข้าใจ มีคนโซนิกบูมแล้วนะ มันต้องอัพไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นเครื่องที่ ได้เป็นเครื่องที่แบบ ความภาคภูมิใจของสหภาพโซเวียตในตอนแรกๆ ตอนนี้มันผลิตมาเขามองว่าคือฝั่งแบบฝั่งตะวันตก มันแบบว่า โทษทีนะน้องเข้ามาคุย ก็ความภูมิใจของสหภาพโซเวียตในตอนนั้น ผมก็งงนะ ปีกรับความเร็วได้พันสองเอ้ยพันสองพันสาม พันสองพันสามพันสี่ แต่ความเร็วแม่งไปได้สองพันเก้าคือสองมา ไขล็อกกูแล้วเนี่ย เฮ้ย มันต้องไกลขนาดไหนว่าถึงจะเป็นใครนะ โหนู่นเลยนะ แม่งล็อกนู่นเลย หาย เดี๋ยวนะ เอาอันนี้ ผมว่าไม่น่าได้อะเอาให้มันอยู่ในระยะก่อน ทิ้งน้ำมันสำรองเลย เครื่องอะไรอ่ะ มันไม่บอกบนหน้าจอเราอ่ะ แต่เราเห็นมันแล้วนะ ตอนนี้เราเหลือแต่ของน้อยละ เจ็ดแม่ มาอย่างนี้ดิ บิ๊กห้าฮะ ใช่ไหมเอ่ย รู้สึกเหมือนจะใช่นะ น่าจะมิกยี่ห้า ใช่ครับผม มิกยี่ห้า เรียบร้อย อุ้ย อุ้ย เราโดนมิกยี่ห้าเหมือนกัน <laughs> มันเตือนแค่ตื้อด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 ื้อ มัน ถ้ามันมันวิ่งมาเร็วกว่านี้เสียงมันจะโอเค เออ มันดีนะเนี่ย ถ้าหันหลังตามมันจะล็อกได้ แต่ถ้าหันหน้าแม่งไม่ได้ อันนี้ดี นี่ถือว่าดีมาก กู๊ดเลยอ่ะ กู๊ดเลย ถือว่ากู๊ดเลย อืม มาฮะ ไปอีกเกมกัน เดี๋ยวผมจะตัด เกิดข้างบน ไม่เข้าใจทำไมมิกยี่ห้ามันเลี้ยวอื่นมากเลย เอเทนเว้ย เรามีพวกไหมเนี่ย มีฮะ แต่เราจะเป็น อ๋อ มี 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 สาม สามลำ บ้า take off สูงเลย ใครจะไป dogfight ก็ dog เถอะครับ กูไม่มีปืน <laughs> บีว่าเขาเสียมันคือไม่มีปืนเนี่ยแหละ แต่เราจะเราจะได้เป็นแบบกึ่งยูริกาการินน่ะ ใส่หมวกเครื่องบินอวกาศไล่สู้ บ้าบอ ผมดูค่าไม่ค่อยเป็นหรอก มันเป็นภาษารัสเซีย ค่าเดียวที่ผมพอวัดได้คือค่านี้ ค่านี้คือแบบว่ามันเป็นตำแหน่งที่แบบว่า สมมติเรากดลง นี่ มันก็จะดำ กดขึ้น มันก็จะขาว อันนี้มันเอาไว้แบบแสดงองหมายถึงว่าองศาที่เราขึ้นลงอยู่ ที่เราเชิดหน้าแล้วก็เชิดลง แค่นี้ ผมเปิด ร้อยยี่สิบ กิโลเลยแล้วกันวะ เก้านาที เราทิ้งน้ำมันสำรองมาแล้วก็ได้ เราใช้น้ำมันหลักเราเลย ลดความเร็ว ปิด afterburner หรือสำหรับตายนะ ตอนนี้เราอยู่บนพื้นที่ที่เราโอเคเรียบร้อย มันผมก็ไม่เข้าใจมันไม่ให้ชาร์จมา หืม เอฟ สามสิบห้า เครื่องอะไรวะ เจ เอ สามเจ็ด อ่ะถูกต้องไป สิ่งที่เราใช้คือไม่ใช่ เอ็ม ไนน์ ตัวนี้ เราใช้เป็นอันนี้ เดี๋ยวนะเรดาร์ไม่ล็อกเดี๋ยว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 อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ บิลเลต ถ้ามันได้นี่เหรอวะ เป็นยากมาก ทำไมมันเล่นยากจังวะ <laughs> คือมันล็อกปุ๊บ พอมันจับเราได้แล้วมันล็อกเราเลย แล้วคือแบบว่าเรดาร์เราก็หวืออย่างนั้นเลย ผมยังงงอยู่เลยมันไปล็อกอะไรอ่ะ <laughs> ก็นี่คือทั้งหมดของการรีวิว MiG ยี่สิบห้า พี ดี นะสำหรับผมที่ผมเล่นไม่เก่งด้วย ก็อย่าติทำติว่าชมได้เลยครับ แต่อย่าด่าแรงก็พอครับ คิด <laughs> เนาะแล้วก็ เอาเป็นว่าคือผมเล่นได้เท่านี้ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะสำหรับเกมนี้ ขอบคุณครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับ สหายทุกท่าน